ครับ สวัสดีครับ พี่โด่งนะครับ พอดีมีโอกาสได้ฟังพี่โด่งพูดในหลายงานก็ตื่นตาตื่นใจทุกงานนะครับ อย่างอย่างวันเนี้ยที่เจอครับ เอ่อคือส่วนตัวเนี่ย เราทำทำบ้านอยู่ด้วยเนาะแล้วก็เราก็มีความ สนใจในบ้านแนวราบบีริอ่า ก็คือเข้าใจว่าช่วงโควิดที่ผ่านมาเนี่ยครับเรามี pent up demand มีอะไรคนอยากจะ distance กันมันขายดี แต่หลังจากเนี้ยแนวโน้มบ้านแนวราบ พี่โด่งมองว่ามันจะไปต่อได้อีกไหมหรือมันคิดว่าเฮ้ยมัน มันเริ่มอั้นละอะไรอย่างเงี้ย
ถามถามในส่วนของถ้าเป็นนักลงทุนนะครับถือหุ้นอยู่ในในกลุ่มบ้านจัดสรรเนี่ยผมคิดว่า หุ้นหุ้นบ้านจัดสรรนะครับ ที่เป็น top สิบนะครับเป็นเป็น top ของของอุตสาหกรรมเนี่ยน่าจะยังไปต่อได้ นะครับคือตลาดเนี่ยคงไม่ได้ขยายไปแบบมีนัยยะเหมือนช่วงโควิดที่ผ่านมาเพราะมีแรงผลักเรื่อง pent up กับเรื่อง social distancing ที่คนเปลี่ยนจากซื้อคอนโดมาซื้อบ้าน นะครับแล้วก็มีอีกก้อนหนึ่งที่ต่างชาติมาซื้อนะครับผ่านระบบนอมินีอันนี้ก้อนหนึ่งแล้วกันนะครับอันนี้ คือผมมองว่า ตลาดอสังหาริมทรัพย์เนี่ยในอีก ห้าถึงสิบ ปีข้างหน้าเนี่ย มันจะ consolidate นะครับจะเหลือผู้เล่นน้อยรายนะครับโควิดที่ผ่านมาเนี่ยพรรคพวกเพื่อนฝูงเราที่เป็นรายเล็กรายกลางนอกตลาดเนี่ยก็จะขยาด นะครับแล้วก็วันนี้แบงก์ก็ไม่ค่อยปล่อยให้กู้นะครับวันนี้เนี่ยมันจะเหมือนประเทศที่เป็น developed country ประเทศพัฒนาแล้วเนี่ย ผู้เล่นเนี่ยจะเหลือสักยี่สิบรายอย่างในญี่ปุ่นเนี่ยเหลือแค่ยี่สิบรายตอนนี้เนี่ยของของบ้านเราเนี่ยมี สองพัน ราย
อืม
นะครับ คือตลาดมันจะเป็นลักษณะที่กิน market share นะครับ แต่อย่าลืมปัจจัยใหม่ที่จะมี advantage มากๆก็คือเรื่องต่างชาติที่จะเข้ามาเพิ่มจำนวนผู้ซื้อนะครับแต่ว่าวันนี้เขายังไม่อนุญาตให้ซื้อบ้านกันนะนะครับก็คาดหวังว่ารัฐบาลหน้าเนี่ยผมทำงานอยู่ในสมาคมเองนะครับในสามสมาคมเราก็จะผลักดันให้มาซื้อบ้านกันได้แต่ว่าซื้อได้จำนวนหนึ่งนะครับเช่นในหนึ่งโครงการคอนโดมิเนียมเนี่ยต่างชาติซื้อได้ไม่เกิน
ใช่ครับ
สี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ แต่บ้านเนี่ย เราอาจจะผลักดันประมาณสัก ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ก็พอเอาสักครึ่งหนึ่งของ สี่สิบเก้า นะครับให้คนไทยเนี่ยอยู่ เจ็ดสิบห้าถึงเจ็ดสิบหกเปอร์เซ็นต์ เนี่ย majority vote ยังไงก็ชนะอะไรเงี้ยทำนองนี้นะครับอันนี้เป็นสิ่งที่เราอยากที่จะ create room ตรงนี้เพราะว่า คือมันมีแรงขับมาจากต่างประเทศว่าคนน่ะอยากมาอยู่บ้านเราเยอะ นะครับสิ่งที่รัฐบาลใหม่หรือเปิดโอกาส opportunity ให้ประเทศตัวเองก็คือว่าควรจะมีวีซ่าให้เขาอยู่นะครับแล้วก็ควรให้เขาซื้อได้หลากหลายขึ้นเดิมซื้อได้แต่คอนโดมิเนียมนะครับ
ไอ อ่าผมอาจจะขออนุญาตถามเพิ่มเติมไปหนึ่งนิดนึงนิดนึงได้ไหมครับอย่างเมื่อกี้ครับที่บอกว่าเออซื้อได้ยี่สิบอ่าพยายามจะผลักดันได้ว่าเช่นว่าซื้อได้ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์อย่างเงี้ยคือพยายามติดตามว่าแนวคิดตรงเนี้ยมันมีมา นานแล้วเหมือนกันว่าจะให้ต่างชาติซื้อได้ก็มีคนขัดแย้งอะไรอย่างเงี้ยครับพี่โด่งมองว่าอนาคตมันจะมีโอกาสเป็นไปได้ใช่ไหมครับ
ก็ก็ต้องพยายามต่อแต่ว่า
ต่อต่อไปเรื่อยใช่ไหมครับ
ผมผมยังมองว่าพรรคอันดับสองเนี่ยเขาจะนายกหรือแคนดิเดตนายกหรือเจ้าของพรรคอะไรทำนองนี้เขาก็อยู่ real estate ใช่ไหมฮะ
เข้าใจครับ
ก็ไปผลักดันกันต่อแล้วกันนะครับเพราะว่าจะพรรคไหนจะการเมืองฝั่งไหนเนี่ยจริงๆแล้วถามว่ามันเป็นประโยชน์ไหมนะครับเพราะว่าวันนี้เนี่ยซื้ออยู่แล้วแต่เป็นระบบนอมินีซื้อแบบไม่ถูกต้อง
อืม ครับ
ถ้าซื้อแบบถูกต้องเรา เค วาย ซี ได้ดีกว่าถูกไหมครับอันนี้ทำให้มันถูกต้องซะดีกว่ายังไงเนี่ยเราเปิดรับ demand เหล่านั้น รัฐบาลปัจจุบัน นะครับรัฐบาลใหม่เนี่ยกำลังฟอร์มอยู่ใช่ไหมครับรัฐบาลปัจจุบันเนี่ยเขาก็ออกมาหนึ่งเรื่องว่าใครที่มี wealth สูงเนี่ยเขาให้ซื้อได้ที่ดินหนึ่งไร่แล้วก็ถูกถูกถูกพับไปนะครับมีคนมาร้องสองคน ก็พับไปนะครับ ตรงนั้นก็คล้ายๆยังมีจุดอ่อนว่าซื้อที่ดินหนึ่งไร่ตรงไหนก็ได้
อืมอ๋อ
นะครับมันเลยว่าเอ้ยเดี๋ยวไปอยู่
ห้อง ไลน์ ซี เอส ไอ Investment สำหรับทุกท่านที่สนใจด้านการลงทุน เราจะมีข้อมูลส่งให้ทุกวันตลอดที่ธนาคารเปิดเพียงสแกน คิว อาร์ Code เข้ามารับข่าวสารข้อมูลด้านการลงทุนได้อย่างต่อเนื่องทุกวันทั้งหมดนี้ไม่มีค่าใช้จ่ายครับ
ใจกลางสีลมบอกจะปลูกบ้านก็กลายเป็นเก็งกำไรซะ สิ่งที่เราจะผลักดันใหม่ว่าเอาเฉพาะโครงการจัดสรรเท่านั้นเอาไม่เกิน ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ก่อนแล้วก็เอาบางทำเลก่อน เช่นในกรุงเทพเนี่ยเราเอาแค่ปริมณฑล แล้วก็เอาหลังละยี่สิบล้านก่อนไหม เอาแบบไม่กระทบคนไทย ยี่สิบล้านขึ้นไปแล้วก็ออกไปอยู่ไกลๆหน่อยเช่นปริมณฑลพัทยาภูเก็ตทำนองนี้นะครับโซนนิ่งนิดนึงก่อนลองดูก่อนก็ได้นะครับ ก็จะเป็นการ create new demand แล้วก็เพิ่ม จี ดี พี ให้ประเทศ
อ๋อ
อีกอย่าง
ขอบพระคุณมากครับ
ครับ
ขอรบกวนถามนิดนึงฮะ เอ่อที่ Origin พยายามจะทำไอ้ธุรกิจอื่นนอกจากที่เป็นแบบสร้างคอนโดหรือสร้างบ้านขายเนี่ยในระยะยาว ห้า ปีหรือ สิบ ปีเนี่ยมองไว้ว่าวางแผนไว้ว่าเอ่อรายได้หรือว่ากำไรจากธุรกิจที่ไม่ใช่แบบสร้างคอนโดขายสร้างบ้านขายแต่อาจจะเป็นเช่าหรือว่าโรงแรมหรือว่าศูนย์การค้าอะไรอย่างธุรกิจอื่นเนี่ยคิดว่ามองว่าสักกี่เปอร์เซ็นต์ของรายได้หรือว่ากำไรครับ
ครับ สอง สองพันยี่สิบเจ็ดแล้วกันนะครับเราตั้งไว้สักประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับก็ถือว่าเป็นเป้าที่ท้าทายสำหรับพวกเรานะครับ สองพันยี่สิบเจ็ด ก็ในอีกห้าปีข้างหน้านะครับซึ่งก็แน่นอนต้องมีรายได้จาก service กลุ่ม Primo รายได้จากกลุ่มเช่าเช่ามีเช่าโรงแรมกับเช่า warehouse ใช่ไหมครับ แล้วก็ ที่มันเป็นก้อนใหญ่ๆเนี่ยมันคงต้องรีไซเคิลโดยการที่ไปขายเข้ากอง REIT ด้วยนะครับจะเป็นออฟฟิศจะเป็นโรงแรมจะเป็น warehouse เหล่านั้นเนี่ยตรงเนี้ย น่าจะทำให้ไอ้ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยในในแง่ของผลกำไรเนี่ยไม่ได้ยากนักนะครับส่วนรายได้เพียวๆเนี่ยผมคิดว่า เราไม่ค่อยได้สนใจเรื่องรายได้มากนักละเพราะปัจจุบันเนี่ยเราทำ joint venture เยอะมากนะฮะ joint venture เนี่ยที่ทำกับโนมูระหรือกับกับ joint venture partner ส่วนใหญ่เนี่ยมันไม่ได้ consol top line ละมันมาเป็น equity income นะครับ ก็อย่างปีที่แล้วเนี่ยกำไรเราประมาณ สามพันแปดร้อย ล้านนะครับ มาจาก กลุ่มเช่ากับ service นี่นะครับ น่าจะประมาณสัก ห้าร้อย ล้านนะครับก็ราวๆ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้ว นะครับถามว่าจะไปอีก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ไหวไหม ก็ก็ไม่ได้ยากไม่ได้ง่ายนะครับก็ก็อีกเยอะอยู่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ตัวคอนโดกับบ้านเรายังโตอยู่ด้วย <laughs> นะครับก็ กำลังพยายามอยู่นะครับเราไปดู role model ของเรามานะครับคือ Nomura Real Estate นะครับ Nomura เนี่ย รายได้เขาสามขา Residential หนึ่งในสาม รายได้นะครับ ค่าเช่าหนึ่งในสามเขาทำออฟฟิศเยอะมากเลย นะครับทำพวกร้านอาหารศูนย์การค้าด้วยนะครับ อีกหนึ่งในสามเป็นรายได้ service service เนี่ยเหมือน Primo ได้เลย นะครับทำ property management ทำ property service ทำ brokerage นะครับ Amazing ไหมว่ารายได้ของ service เท่ากับรายได้อสังหาวันนี้ Primo เราปีที่แล้วเนี่ยเรามีรายได้ประมาณพันล้านบาทนะครับขณะที่อสังหาเราเนี่ยประมาณ โอนรวมๆเนี่ยประมาณ หมื่นแปดพัน ล้าน นะครับประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ ของเขาอะเท่ากัน สุดยอดไหมแต่เขาเขาทำมาเจ็ดสิบกว่าปีแล้ว นะครับเราทำมาประมาณสิบสี่ปีเพราะฉะนั้นเนี่ยเรายังมีเวลา ซึ่งซึ่งตรงนี้เนี่ยผมว่า เเราคงพยายามขยายในลักษณะที่ว่าไม่ได้ขยายเป็นแบบว่าในในโครงการเราอย่างเดียวแหละเราทำ เอ็ม แอนด์ เอ อย่างเมื่อกี้เนี่ยเราบอกว่าเรา acquire Project Asia มานะครับคุมงานให้กับ โรงแรมกับศูนย์การค้าใหญ่ๆทั้งทั้งประเทศนี่นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็คงใช้ เอ็ม แอนด์ เอ เข้าไปช่วยด้วยนะครับ อานุภาพของการ retain นะครับแล้วก็ใช้จำนวนปีเยอะๆเนี่ยเข้าสู้เนี่ยมันมันเจ๋งจริงๆเลยนะนะครับค่าเช่าเองเนี่ยกว่าจะได้เท่ากับ residential เพราะ residential ในญี่ปุ่นเนี่ย มันคล้ายๆ flat flat มาประมาณสิบปีแล้ว นะครับหน้าที่ของโนมูระก็คือรักษา market share แล้วก็ flat flat ไปอย่างนี้แหละแล้วเอา earning ที่ได้จากทุกธุรกิจอะมาขยายต่างประเทศ นะครับถ้าเราดู fund flow ดีๆเนี่ย เราจะเห็นญี่ปุ่นมาลงทุนเกาหลีใต้มาลงทุนฮ่องกงสิงคโปร์ไต้หวันมาลงทุนกันอีกเยอะเลยนะครับ ครับ
ดูวิดีโอฉบับเต็มได้ในคอร์สการลงทุนออนไลน์ ซี เอส ไอ Pack คอร์สการลงทุนที่เข้มข้นกว่า ห้าร้อย วิดีโอ พร้อมดาวน์โหลด พี ดี เอฟ เนื้อหาการลงทุนกว่า สี่ร้อย ไฟล์มากกว่า สองหมื่น หน้า ให้ทุกท่านได้เรียนรู้และอัปเดตเนื้อหากันตลอดทั้งปี สมัครแล้วเริ่มเรียนได้ทันที เริ่มต้นเพียง หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้น สอบถามเพิ่มเติมโทร ศูนย์ แปด หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด สาม เก้า ศูนย์ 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 แปด หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด สาม เก้า ศูนย์ ศูนย์ ศูนย์